สบายหน่อย
โรเตียวมันแห้งหมดล้าหมดละ
เฮ็ดน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
ถ้าผมมาตกเออเนี่ยตั้งแต่ดูเนี่ยโตทั้งนั้นก็โตทั้งทางน้องหนูก็ทั้งเนี่ย
หมักพริก
ข้างหลังนี่กะ
เออ
ตั้งปุ่นมันมีเยอะหน่อยกะ
มันจะได้นุ่มๆหน่อยอะไรนี่
อืม กินนุ่มๆหน่อย
นี่เป็นไรนี่นุ่มๆเออเอาชาร์จเอาชาร์จ
ยุ่มนุ่มเยอะหน่อย
เอาทอดเขาใส่ชาร์จนะ
เขาซื้อไอ้นั่นมาเหรอไอ้ก็เขาจะว่าเจ้าที่เขาเอาตัวผู้มาขาย ตัวผู้หรือตัวผู้ขาว
ภูเขา
แบบ
เต้าหู้มัน
แบบคั่วเออ แบบคั่วเอา
อ๋อยุง แมง
กูเอ็นดูเนี่ย ให้แซ่บๆเด้อหล่ะเด้อ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
เอาหมูกินนะกิน หลายวันแล้วเนี่ยหมูในทั้งวันมันกินข้าวลดความอ้วนเขา
มีที่เสอเก็บไว้อย่างนี้บักพริกนะติดตำหมดหมดนะ ตำหมดอ่ะ
ลดความอ้วนกินเนื้อกินปลา
จอกไว้คืนนะ
ไม่ต้องตำหมดพ่อโอ้เยอะแยะแล้วดิ
จะได้
โอ้โห เจ้านี่ก็ กะแบบผูกเลยพอพออย่าไปเอาออกน้ำอย่าไปเอาออกน้ำถ้ามันแบบแซ่บ นั่นลูก เอะเอาใส่แท็กอิน โอเค ตำเลย
อ่า
ตำให้ละเอียด
พริกกรอบๆมาเล็กน้อย
แบบไม่คว้ามาเนี่ย คว้ามาเรียบร้อยก็หอมเข้าไปไหนเขาก็เตรียมของแล้ว
มามาเรียบร้อยตะกี้มาเรียบร้อย มาบ่อยๆเด้อ
นี่คือน้ำนี่มันต้องไหลตลอดเนี่ยนะ
อืมตลอด
เสียดายน้ำเนาะ
น้ำห้วยต่อมานี่ห้วย
แซ่บๆนะอร่อยอร่อยสุดๆ
เอาถ้วยมาปนน้องเลยผสม
เอามาละ
อืมเอามาละ
โอเคเรียบร้อย
เออแล้วก็ปรุงเลยเนอะ ปรุงตามที่เธอดูเขามาดูสูตรอ่ะ ไปล้างผักก่อน จีผักกำปืนด้วย
ข้าวคั่ว
มาบะอาจ้ะ
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนใหม่ไปในรุ่นที่ถาม
น้ำหมักแกง
ไม่รู้อย่าง หอมซอยแล้วยังซอยหอมก่อน
ใส่หอมมา
อย่างวะ นั่งเนี่ยคนเดียวเนี่ย
น้ำปลา
น้ำตาลเหรอใส่ยัง
น้ำปลาไม่เหรอน้ำปลา
น้ำปลานี่นี่มันมีมาแล้วน้ำปลา
น้ำปลาน้ำตาลเหรอใส่ยัง
ช้างยังยัง
น้ำตาล
เปิดก็ต้องคนน้ำตาลให้มันเข้าที่เข้าตางก่อนให้มันละลายก่อน เราก็คนเข้าตาลน้ำตาลละลายแล้วบอกับพริกป่น ก็เอาพริกป่นเข้าใส่ เออครับ อยากย้ายมาก นั่น มาแล้วน่ะ
มาแล้ว
น้ำตาล
ย่างหมู
ฮะ
ย่างหมู
เออพี่โทมันต้องย่างนะ
นะ
เออ มันมีหมูพี่เปิ้ลมีหมูแล้วนะ
กิโล ละอีก
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไป
อ่ะ
เอาเขานะ
น้ำปลาน้ำปลา
เออ แล้วแต่แต่ว่าเขาเปิ้ลมีนะมันมามาแล้ว
กิโลเนี่ยมันเป็น
ฮะ จะย่างมือกัน
น้ำปลาผงนัว
อ่ะใส่เลยในนี่นี่ ใส่ผู้เดียวเดี๋ยวนี่
ใส่ลงไป
กูว่ากินไม่ได้แน่นอน ดูสีผ้าแล้วมันน่าจะโอเค มันน่าจะโอเคเลย
คนย่อยก็น้องเนี่ย
ย้อย
แล้วหอมบัวเหรอ
ช่วยมา
หอมบัวก็อยู่กับตีนกับมือมาซอยอ่ะละ
เอาเอา คนนี้ที่คมมากันเนาะ
ฮะ ได้อยู่
ที่ที่เปิ้นว่ามาโค้มมาโค้มกันเจ้า
เอานั่นเอามาหินเนี่ยเอามาหินมัดหูคาย
ได้อยู่ ลองกินดินดูดิ ว่ามันเป็นไง รสชาติอ่ะ
เออนี่คาคาได้เอาย้อนหื้นป๊อปมัน
กูว่าบลามเลยมันก็ <laughs> ดูหน้า ดูสภาพแล้วรับสภาพกับเก่ามันได้เลย
เออ เออ
ดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บก็แซ่บแต่ไปดู บลามมันก่อน
ขาดน้ำ
คนบอกว่าให้ละลายน้ำตาล
อันนั้นหมักหมักหมักขามเปียกเขาไม่รู้น้องนั่น
จะใส่ละ
เอาเมื่อกินเอาเมื่อกินฟอง เขาจอดนึงไว้เป็นกระพุ้ง เอาเมื่อโจผักกาด เอาเมื่อเฮ็ดน้ำจิ้มต่างตรงอย่างมือครึ่ง ก็อย่าลืมเนอะมีมันอ่ะ เอามาขามันแบ่งน้องกับมือ
แช่บแช่บหมดว่ามาตัวมองน่ะ
นี่โหระพา กว่าปีนี้เรียบหมูนั่นนะ
ป้าเต้าสุดยอด
แซ่บขนาด
ได้ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ย่างไปไหนก็ หม้อเตากิโลก็โอ้ย
หมูเจ้าจะมันลง ปล่อยมันหล่นไปเลย
มันมันน่ากิน
มันต้องไปคิดมันนัก เอาหมักทานเลย
อ่า
หอมแดงผักหมี่ผักชี
อืม
ซอยหอมกำโต้สุดยอด
สุดยอดเลย จะจิ้มพร้อมสุดยอดแต่ของแต่
อ่าลองชิมดูลอง ใช่ได้อ่ะ
ใช้น้ำปลาหน่อย ใช้น้ำปลาหน่อย อันนี้มันจะเน้นเผ็ดน้ำไป ถ้าจะให้มันแซ่บๆนะต้องใส่มะนาวแหมน้อยนึงใส่น้ำตาลแล้วน้ำตาลแล้วน้ำตาลแหมน้อยนึงมันจะต้องแบบเค็ม
หมูนี่การน้องว่ะ
แม่นเจ้า หมักมันเรียบร้อยแล้วเจ้า
กิโลก็ย่างนี้
มีมีไส้หมูเลยนะโยนอ่ะ
โอเค
ใส่ตะแกรงอ่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว ป้าโต้ สุดยอด
แซ่บขนาด
แช่บขนาด
เคี้ยวปวดเคี้ยวไปเกี่ยวนั่นบ่ค่อยดีเอากิน
มันสลายหมดแล้ว
อืมปลาเผาห่อจำชั่วเว้ย
ปาก
แคบหนาครับเลยละ น้ำจิ้มก็เรียบร้อย โต
ตรงลง
ตัวเยอะขนาด
บานี่เผาเกลือ
โคนี่กิโลก็มีเนอะ
บานี่
บรรยากาศก็เหมาะขนาด เย็นสบาย ก็ ไปจะใครเนาะโอ้สุดยอดเนาะ ก็ข้าวหอมไม่ได้อะไรเปลี่ยนเจ้าหน่อย
ไงอะก็ไปพักกัน
มานั่นน่ะดี มันบดบดอย่างนั้นดี
มันจะเป็นแค่
เอาเอาเอาตู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาโต๊ะนี่ไปขึ้นกะ
เอาตู้เนี่ยขยับออกไว้ปุ่นหน่อยนะกะ
นั่งไป
คนละอัน คนละหู
สุดยอดได้ครับเหมือนได้ละ
จะได้ทำสว่างสบายหน่อย
เออ
เออเนี่ย
เนี่ย จบ